โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอนสร้างครับ สร้างแผนที่แบบใหญ่โตมโหฬารนะครับหรือ Mega Map นั่นเองครับนี่แบบนี้ครับเซลฟี่คู่กับแผนที่ <laughs> โอเคครับนี่ก็แผนที่ครับนี่ก็สามารถสร้างแบบให้มันแบบเป็นใหญ่ๆได้นะครับโอเควันนี้ผมจะมาสอนสร้างนะครับเพราะว่าน่าจะมีแบบหลายคนนะครับว่าสร้างแบบแผนที่ใหญ่ยังไงเลยครับหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยครับว่าสร้างแผนที่แบบใหญ่ๆได้นะครับโอเควันนี้ผมจะมาสอนสร้างกันนะครับโอเคนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปหาที่สร้างดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่านี่ครับมีวิว <laughs> วิวหนองน้ำครับโอเคแล้วก็นี่ครับให้เราครับหาแท่นมาวางดีกว่าหาสร้างครับแบบเป็นคล้ายๆแบบกำแพงแบบเมื่อกี้ครับเดี๋ยวผมจะ ขอสอนแบบ2x2แล้วกันนะแบบเล็กๆหน่อยครับนี่เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยแบบเมื่อกี้คือแบบ3x3นะครับแต่ผมจะขอสอนแบบ2x2เนาะเพราะว่ามันก็ใช้ทฤษฎีแบบเดียวกันนั่นแหละครับโอเคนี่ครับให้เราครับวาง item frame นะครับไว้บนกำแพงด้วยนะครับเพื่อเอาไว้วางแผนที่นะครับโอเคนี่ครับถึงขั้นตอนนี้ครับให้เราครับกด create map นะครับหาแผนที่แบบว่างเปล่าครับนี่แผนที่แบบว่างเปล่าก็คือนี่ครับ empty ใช่ป่ะ empty map โอเคแล้วก็ให้เรากดเนี่ยครับ create map นะครับก็จะได้ map มานะครับก็คือแบบนี้ครับนี่ให้เราครับวางนะครับตรงไหนก็ได้นะครับโอเคแต่ลองวางดูก่อนก็ได้ครับโอเคนี่ครับ ตอนนี้ครับนี่ผมก็ได้วาง map ลงไปแล้วนะครับนี่ใน map ครับมันก็จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนครับนี่เราอยู่ใกล้ๆหนองน้ำใช่ไหมล่ะนี่ข้างหลังก็มีหนองน้ำ นี่ครับสิ่งที่เราต้องทำคือนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไปหาจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับซึ่งจุดข้างบนเดี๋ยวผมจะไปหาจุดข้างบนก่อนก็ได้จุดข้างบนนะครับก็คือเนี่ยครับมันก็เราต้องสังเกตพวกสิ่งแวดล้อมไว้นะครับ เนี่ยครับจุดข้างบนก็คือเนี่ยครับ มัน เลยแม่น้ำมุมนี้ไปนิดหน่อยนะครับก็คือเนี่ยครับให้เราครับไปจุดข้างบนนะครับก็ กะกะเอาก็ได้ครับเพราะว่าลองกะเอาก็ได้นี่ครับนี่ครับตรงนี้ก็คือสิ่งที่เห็นในแผนที่ใช่ไหมล่ะนี่ก็คือนี่ประมาณจุดนี้นะครับสิ่งที่เห็นในแผนที่ งั้นแถวๆนี้ก็คืออยู่ในจุดบนนะครับแบบนี้ก็กด create map เลยครับก็จะได้ map มานะครับโอเคแล้วก็ให้เราครับนี่ไปวาง นี่ครับนี่ตรงนี้เลยครับนี่ข้างบนครับโต๊ะแบบนี้ครับนี่มันก็จะเนี่ยประติดประต่อกันเองนะครับแบบนี้นี่เมื่อกี้มันมาอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่ครับแล้วเราไปยืนประมาณแถวตรงนี้นะครับนี่เราไปยืนแถวประมาณตรงนี้นี่ครับแล้วเรากด create map มันก็จะ generate พื้นที่แถวนี้ครับนี่มันก็อยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปครับก็เป็นพื้นที่บริเวณ นี่ครับหาจุดสังเกตเอานะครับนี่บริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่ครับนี่เดี๋ยวผมจะสังเกตจุดตรงนี้แล้วกันเนาะแบบแหลมๆออกมานะครับแล้วมันอยู่ทางขวานะครับโอเคนี่ครับเลยหนองน้ำมานิดนึงนะครับโอเคนี่ครับเราก็ไปตรงจุดที่เรานั้นไว้แล้วกันนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่แบบอยู่ตรงมุมนี้โอเคแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ครับเลยหนองน้ำมานิดหน่อยอะไรแบบนี้ครับโอเคนี่ครับแล้วก็กด create map นะครับก็ดู map หน่อยก็ได้ครับว่ามัน นั้นหมดไหมโอเคนี้หมดแล้วโอเคก็กลับไปที่เราสร้างไว้นะครับนี่ โอเค รอแป๊บนึงครับ ที่จริงการสร้างแผนที่แบบใหญ่ครับแบบอื่นก็มีนะครับแบบสร้างง่ายๆก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะสอนสร้างแบบยากๆก่อนแล้วกันเนาะโอเคนี่ครับมันก็จะมาประติดประต่อกันเองนะครับดูแม่น้ำครับนี่ต่อกันเองต่อไปครับเป็นข้างล่างนี่ครับทางขวานะครับนี่เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยครับเราก็ทางขวาเราก็อยู่ทางฝั่งนี้เราก็ไปทางฝั่งนี้นะครับโอเค นี่แบบนี้ครับเอ้ยเมื่อกี้มันรู้สึกว่าเลยหนองน้ำอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วครับโอเคนี่ครับเลยมาสักนิดนึงก็ได้ละแล้วก็กดสร้างครับโป๊ะแบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับโอเคแล้วก็ลองไปแปะดูครับถ้าเข้ากันได้ครับโอเคก็ผ่านไปครับ เข้ากันได้ โอ <laughs> เค โอ้เข้ากันได้จริงๆนะครับดูแบบนี้ครับนี่มันจะมาประติดประต่อกันเองนะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนสร้างแบบง่ายๆครับแบบมีจุดสังเกตนะครับเพราะว่าเผื่อใครแบบสังเกตไม่เป็นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ สร้างตรงนี้ดีกว่าเนาะโอเคนี่ครับก็วางเหมือนเดิมครับนี่แต่คราวนี้จะมีแบบเครื่องช่วยนะครับแบบนี่ครับเอาเอลวิวออกมานะครับแป๊บหนึ่งหาก่อนแบบเอาเอลวิวอยู่ไหนวะนี่ครับตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมวางตรงนี้แล้วกันนี่ครับ แล้วก็ให้เราครับเตรียมเข็มทิศมาด้วยนะครับ เข็มทิศอยู่ไหนวะ <laughs> เข็มทิศแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวผมขอถือแผนที่นี้ก่อนนี่แบบนี้ครับ วางไอเทมโอ้ยเกิน แบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ให้เราครับกด create map ก่อนเลยครับนี่กด create map เป็นอันดับแรกครับ map ก็จะเป็นอันไหนวะแป๊บนึงครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เฮ้ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะขอทิ้งแมปอื่นๆก่อนละกันนะโอเคจะได้ไม่งงเนาะ โอเคแป๊บนึงครับขอทิ้งแป๊บ <coughs> โอเคครับก็อาจทิ้ง ของหมดแล้วก็เหลือไว้ที่เท่าจำเป็นนะครับโอเคนี่ครับก็ นี่ครับให้เราครับกด create map นะครับกดสร้าง map นี้ครับก็จะได้ map มานะครับเราลองกดดูก่อนก็ได้เผื่อมีอะไรขึ้นโอเคนี่ครับลองวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับโอ้ยตอนนี้เราอยู่บนสุดเลยก็เดี๋ยวถ้าลงมาทางนี้มันจะไกลนะครับเพราะว่าดูระยะทางครับเราอยู่ตรงนี้ถ้าจะมาสร้างตรงนี้ก็ต้องเลยบริเวณนี้มาซึ่งมันไกลครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะเพราะว่านี่ครับเราอยู่ตรงนี้แต่แค่ขึ้นมานิดนึงก็จะมาสามารถก็จะสามารถมาแถวๆนี้ได้ครับแต่ ครั้งนี้ครับเราจะเอาแบบง่ายๆดีกว่านี่ครับนี่ซึ่งเราสามารถกำหนดจุดได้นะครับนี่ก็คือเอาแผนที่ที่เราสร้างครับมารวมกับเข็มทิศ ก็จะได้แบบนี้นะครับนี่แบบมีลูกศรบอกนะครับอะไรแบบนี้นี่ครับแบบมีลูกศรบอกว่าเราถึงตรงไหนครับโอเคซึ่งนี่ครับเช่น พูดผิดอ่ะนี่ครับถ้าเราจะสร้างข้างบนนะครับก็คือ นี่ดู map ครับมาเทียบกับ map อันนี้นี่มันจะคล้ายๆกันเลยนะครับเราจะไปสร้างข้างบนเราก็ต้องเดินไปตรงนี้ครับนี่เดินให้มันแบบจุดเป็นวงกลมนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับแบบนี้ แล้วก็ให้เรากด create map นะครับโป๊ะแบบนี้ครับก็จะได้ map แบบนี้มานะครับโอเคนี่ครับมันจะเหลือมุมด้านบนทางขวาหน่อยนะครับซึ่ง map มันไม่เต็มครับเราก็บินไปให้โลกมัน generate ได้ครับโอเคเต็มแล้วโอเคนี่ครับกลับไปแปะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ กลับโอเคนี่ครับ มานี่ครับมันก็จะติดกันเองนะแบบนี้เฮ้ย โอเคต่อไปครับก็ถือ map เดิมครับเราแป๊บนึง map ไหนวะที่มีลูกศรโอเคนี่ครับ map นี้ครับนี่ก็ซึ่งเป็นของ map นี้นะครับ map นี้นี่ครับที่มีลูกศรบอกครับเป็นของ map ข้างล่างนี่ครับซึ่งเราต่อไปครับเราจะสร้างทางขวาล่างใช่ไหมล่ะนี่ครับเราก็ต้องเดินมาทางขวาแบบนี้ครับนี่เดินมาทางขวาให้ลูกศรสีขาวครับนี่มาอยู่ทางขวาให้ได้ครับแบบนี้ นี่ครับนี่แบบนี้จะง่ายหน่อยครับนี่แค่ให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ก็พอนะครับนี่แล้วก็ให้เราครับกด create map นะครับนี่แบบนี้ก็จะได้บริเวณนี้มาครับโอเคโลกไม่โหลดฮะตรงนี้ขอให้โลกโหลดหน่อยครับ ตรงไหนวะ ตรงไหน นี่ครับตรงนี้โอเคโลกโหลดแล้วกลับไปแปะโป๊ะโป๊ะได้ครับ เอาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย นี่ไอ้ไม่ใช่ฝั่งนู้นครับ นี่โอเคนี่ครับอันนี้เป็นของข้างล่างทางขวานี่แบบนี้ครับก็จะได้ครับโอเคต่อไปเป็นด้านบนนะครับเป็นด้านบนของเป็นด้านบนทางขวาเฉียงๆของ map ข้างล่างนะครับของ map นี้ก็มันจะเฉียงขึ้นไปเราก็นี่ครับดูจาก map ที่เราใช้เข็มทิศนั้นไว้ครับก็คือเฉียงขึ้นไปนะครับโอเค ขึ้นไปครับขึ้นไปให้ map ให้มันเหมือนแบบเนี่ยมาสุดทาง บนนะครับให้มันแบบสุดมุมเลยแบบนี้ครับแล้วก็ให้เรากด create map นะครับนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวให้โลกมันนั้นหน่อย แป๊บหนึ่งทางไหนวะ ทางไหน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ทางไหนวะ แป๊บหนึ่งครับให้โลกมัน นั้นให้หมดก่อนโอเคทางนี้ นี่ครับแล้วกลับบ้านทางไหนวะเนี่ยทางนี้ครับตามแม่น้ำสายหลักทุย นี่แบบนี้โอเค เฮ้ยแป๊บนึงครับหลงทาง ชิบหายแล้ว ตามแผนที่ไอ้ตามเข็มทิศก็ได้นี่ว่า นี่ครับทางนี้ นี่ครับก็จะเจอมุม โอเคนี่ครับนี่ทางนี้โอเคเราก็นำมาแปะโป๊ะโป๊ะได้เลยนะครับนี่ นี่ครับนี่แบบนี้ครับมันก็จะมาประติดประต่อเองนะครับนี่แบบนี้ครับถ้ามันไม่ประติดประต่อก็มาลองหมุนกันได้นะครับ เฮ้ยมันไม่ต่อนี่ว่า แป๊บนึงครับแป๊บนึง เฮ้ยมันเป็นของแมปข้างล่างใช่ป่ะ โอ้ยใช่เลยชิบหายแล้วโอเคเอาใหม่ครับเมื่อกี้ fail นี่ครับลองไปใหม่ก็ได้ทาง นี่ครับอันนี้จะเป็นของ map นี้ใช่ป่ะเราก็ต้องขึ้นมาทาง map นี้นะครับโอเคก็แบบนี้ นี่แบบนี้ครับเฉียงเฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับนี่แบบนี้ครับให้มันสุดแบบนี้ แล้วก็กด create map นะครับแบบนี้โอเคคราวนี้ได้แน่นอนครับ <laughs> ไม่หลง รอแป๊บนึงครับ ลงทิศนิดหน่อยเมื่อกี้อยู่ไหนวะ นี่โอเคนี่ครับก็จะได้แล้วนะครับโป๊ะนี่เป็นไง โอเคครับก็ใครงงครับก็ลองฟังที่ผมพูดนะครับลองกอคลิปกลับไปดูแบบนี้ครับก็ลองมั่วๆดูก็ได้ครับลองทำมั่วๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับเราต้องมีการทดลองเนาะแบบนี้แหละโอเคก็จะได้สิ่งใหม่ๆครับโอเคสำหรับวันนี้ครับใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย